ตองติงโชว์สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาซื้อของทำกล่องสุ่มให้ทุกคนนะคะแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะในกล่องสุ่มนะคะก็จะมี1กล่อง3ชิ้นนะคะ
คะ
ซื้อดินเบาค่ะแล้วก็มี
อะไรเนี่ย
เกาสีค่ะเกาสีเป็นลาย
ไม่น่ารักกระติงเนี่ยเหรอลูก
เอาค่ะอันนี้ 4 5 6 7 8
อุ้ยปากกาก็น่ารักกันเนี่ย อันเนี้ยมีเบนเทนด้วยอะลูก เนี่ยดินสอเต็มเลย
อุ้ยอันนี้มันเหมือนกับเพื่อน
โอ้โห
โอ้ยนี่สมุดอันนั้นอะคิมเสือ ใช่ไหม
โอ้เอาเยอะๆเลยไหมอะลูกเด็กชอบน้องๆชอบอะ
นี่เดี๋ยวอิงติงจะซื้อเป็นนี่ค่ะปากกาเมจิกนะคะ1 อัน
เอ้ยอันนี้เป็นบิสกิตขนมนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็มีแบบไอศครีมเค้กพิซซ่าด้วย
นี่ค่ะก็จะมีเป็นปากกาล่องหนด้วยนะคะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ นี่ไป
พี่จะเอาลายคิตตี้ไป
ที่จะเอาไปนะคะ
พี่จะเอาอันนี้ไป
เอาไปเป็นหนึ่งอันก็พอค่ะเพราะว่าเหลืออีก2 อันเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกันดีกว่า
ไป
เย้ไปโซนอื่นกันดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นสายคล้องคอแล้วก็มีเป็นที่ใส่เจลแอลกอฮอล์นะคะ
เฮ้ยจริงมันมีคิมิสึโนเรบะด้วย อุ้ยอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ เฮ้ยมันมีหลายสีเลยอ่ะทุกคน
ไฟฉายก็มีนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นสีเหลือง
อะไรอะลูก
เล่นดินเบา อันนี้นะคะทุกคนเป็นลายแบบหมีน่ารักมากอันแล้วก็
สวย
มีอันนี้ด้วย
แบบมินิมอลมากเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาซื้อนะคะ
ใช่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังค์กันแล้วนะคะจ่ายตังค์เลยค่ะ
อันนี้ร้านอะไรนะคะอองตอง
ร้าน10 บาทฟลามิงโก้นะคะ
8 19 20อันนี้แถม
<laughs>
19 20
นี่นะคะแม่ก็
นี่แม่ก็ซื้อไปแจก FC เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลย เจแล้วนะ เฮโลโอ้ นี่ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือของทั้งหมดนะคะที่เราจะมาทำกล่องสุ่มแจก
แจก
FC กันนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนประเด็นก็คือจะตัดยังไง
ก็จะมี ตัดได้มันตัดได้
แพ็คเป็นไหม
เพราะว่าเราดู TikTok เยอะเกินค่ะทุกคนเราก็เลยรู้
แบบแพ็คของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยโซซาเกียว
ซาซาเยโย
สมุดวาดรูปค่ะเป็นลายกิวกับชิ้นแล้วก็แพ็คกล่องครบกันหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
แจกที่ไหนคะติดตามได้ที่ไหนคะ
แจกใน YouTube ใน YouTube ตองติงโชว์นะคะเดี๋ยวเราจะมา
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะไปติดตามกันได้ที่ไหนคะ
ไลฟ์สดค่ะ เพจ Facebook ตองติงโชว์นะคะแล้วก็ชุมชนของ
เออ
YouTube นะคะทุกคน
<laughs> ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย